ติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของภาคเหนือตอนบนกันบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็มีรายงานการพบผู้ป่วยรายใหม่ในพื้นที่ของ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนดังนี้นะคะ ไปเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้ยอดรวมอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ขออภัยค่ะ ยอดรวมวันนี้อยู่ที่ 2,233 ราย การตรวจ RT-PCR 315 ราย ATK 1,918 ราย เชียงรายวันนี้ค่ะยอดรวมอยู่ที่ 988 ราย การตรวจ RT-PCR 64 ATK 924 จังหวัดแพร่ยอดรวมวันนี้ 248 ราย RT-PCR 68 ATK 180 และจังหวัดลำพูนค่ะยอดรวมอยู่ที่ 153 ราย RT-PCR 13 ราย และ ATK อีก 140 รายค่ะ
ส่วนที่จังหวัดน่านวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 105 รายนะครับเป็นผลตรวจ RT-PCR 66 ราย ATK 39 รายครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 82 ราย เป็นผลตรวจ RT-PCR 10 ราย ATK 72 ราย ส่วนที่จังหวัดลำปางวันนี้สูงทีเดียวนะครับ 360 ราย ผลตรวจ RT-PCR 35 ราย ที่เหลือนะครับเป็น ATK จำนวน 325 ราย ส่วนที่จังหวัดพะเยาครับวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 160 ราย ผลตรวจ RT-PCR 113 รายนะครับและ ATK 47 รายครับ